สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินมาม่าเกาหลีนะคะ
เกาหลีกันนะคะ
ดูค่ะ อันนี้เราทำไปวุ้นเส้นนะคะ แอมอันนี้มาม่า กับแก้ม
ทำแบบนี้นะคะ
ทำแบบนี้ด้วย มันจะอร่อย
แฮป คำใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ด้วย
อืม
น่าจะมีอาหารทะเลด้วยเนาะ
อืม
เรากินวุ้นเส้นไหม อันเนี้ยกินไหม บางทีจีเรียเส้นอืดเลยเนาะเดี๋ยวอืดเท่าไหร่มาอืดอะ
อืม
ใส่แบบนี้ <laughs> โอเคนะ
อืม
อันนี้มาอืดเกินอ่ะไม่ค่อยอร่อย
ต้องไส้กรอก จริงอร่อย
กินเผ็ดน้ำก็ไม่มี
จะไปเอาน้ำให้ค่ะ
อ่ะ กินข้าวหมูก่อน ไปกองเงินอ่ะ
นี่ไงบ้านน้ำหนัก แซ่บ แซ่บมากเลยทุกคน ต้องซื้อมากินแล้ว
อ้อมีวีอ้อวิชั่นน้ำหนักกับบุญสบาย
ช่างบ้านน้ำหนักแบบใครที่ดี กินกับผักนะคะจะได้อร่อย
เผ็ดอร่อยสบายดีนะ
กินมากๆเลย
อันนี้ไม่ได้มากินแข่งกันนะคะกินแบบเล่นๆนะคะแต่ว่าจริงจังมาก
ถ้าเรากินแข่งกันนี่ใครจะชนะ พี่เหรอ
พี่นั่นแหละ เขาพี่เยอะกว่าเธอ เขาพี่เยอะกว่าน้องอีกแฮม <laughs> เผ็ดมาก
น้ำอะ
เอาแบบคำโตๆเลยแข่งกันไหมหนึ่งคำโตๆ เอาไหม
คำเล็กๆก็ไม่ไหวแล้วค่ะ อยากได้ทิชชู่
เนี่ย คำขนาดเนี้ย เอาปะ หนึ่งคำ
ไม่ไหวค่ะ เผ็ดค่ะทุกคน
โอ้หนึ่งคำโตๆ
ถ้าพี่หนูเปิดน้ำไม่ได้ อะ <laughs> เปิดไม่ได้
รีวิวอาหารก่อน
สุดท้าย ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
อร่อยด้วย นะ พี่จับจนมันเละหมดแล้วอ่ะ ทุกคน จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะคะ
เหลืออีกนิดเดียวถ้าจะกินสองคำหมดแล้วแหละ อันนี้คำแรกเดี๋ยวแบ่งให้ก่อนนะ หนึ่งคำ สองคำ อันนี้คำที่หนึ่ง เรากินคำที่หนึ่งก่อน <laughs> เชียงใหม่
เหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะทุกคน หมดจริงๆ
เรายังไม่หมดนะทุกคน
แก้เผ็ด
ไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ย
ขอบคุณก่อนแม่ปิดคลิปเลยเนาะมันจะหมดแล้วเนี่ยอ้าว
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เผ็ดไปก่อนไปดื่มน้ำก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย